พี่จอดแพคอย แม่สาวน้อยในตาสีโศกริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝนตกพรำพรำหนาวไอน้ำจากเหนือไหลบ่า แอบอิงซบผักตบชวา เสียงคุยพลิ้วมาจากลำน้ำยม สวรรค์คงสาบ บาปคงซ้ำเพราะกรรมของพี่พี่คอยน้องจนถึงตีสี่ ไม่เห็นมีสาวในตาคม ฝนตกจนซา เจ้าไม่มาช้ำใจเหลือคมน้ำตาข้าหลั่งลงน้ำยม หนาวฝนหนาวลมใต้ร่มท้องกว้าง ชะแงเกอ ชะเง้อคอยชะมอยมอง โอ้ น้องคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า โอ้ ละเนอ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรัก เรา กลับไปให้เขา นินทา หลวงพ่อช่วยที เถิดพ่อสีพุทธชินราชช่วยดลใจ เป็นใหญ่ สว่างส่งเนื้อเย็นมาเป็นขวัญ ตา หนาวเหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่ คอยท่า อยากกูร้องให้ก้องโลกาให้เขา รู้ว่าแก้วตา หลอกลวง